สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนแล้วกันเนาะว่า ถ้าเราซับน้อยเนี่ยเราควรจะไต่แรงยังไงนะครับซับน้อยนะของผมเนี่ย110กับ117เนี่ยถือว่าซับน้อยนะแล้วก็ตัวไม่เวล100แล้วก็ไม่ใหญ่4ดาวอยู่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญนะครับเหรียญทุเรศมากครับ นี่ครับเหรียญ8เหรียญ7ถ้าเหรียญ7ออฟ3ดาวมีแค่อันเดียวแล้วก็ออฟอันนี้มี2อัน ค่อนข้างห่วยเลยครับเหรียญนะเหรียญห่วยนะครับ นี่ ก็เลย สำหรับอันนี้ก็เลย ไม่ค่อยจะดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะรอทำเหรียญไคโดนะที่ผมไต่แรงเนี่ยสาเหตุหลักมาจากเหรียญเลยครับ ขออภัยที่แบบว่าพูดเสียงเบาๆเจ็บคอนะ <laughs> เนี่ยเพราะไอ้ ไคโดแล้วเพราะผมจะทำเหรียญโยก3ไคโดเนาะ เพราะงั้นเนี่ยไอ้ไคโดเนี่ยผมก็เลยต้องไปเก็บเหรียญ เอานะครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ตัวนี้ดิผิดตัว นี่ ดูดิผมเก็บมา รวมๆกันเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานได้10ชั่วโมงแล้วนะ10กว่าชั่วโมงได้ซ้ำนะ อ๋อแต่ไม่ออกเลยครับ เหรียญพวกนี้นะ คือเศษอันเนี้ยมันเก็บได้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ตั้งแต่แรกนานแล้วอะ แต่นี่พอมาเก็บจริงจังปั๊บไม่ได้เลยครับเจอหลายตานะแต่ไม่ได้เลย นี่แล้วผมใช้แค่ตัวละครแค่เนี้ยผมไต่ถึง 1,700 ได้เลยนะ คือ เดี๋ยวจะบอกทริคแล้วกันเนาะคือผมอะเวลาผมเล่นอะผมจะใช้แม่ใหญ่ มาชาร์จเกตธงก่อน แล้วพอเสร็จถ้าสมมติเราชาร์จเกตธงส่วนใหญ่นะครับถ้าตาที่เพื่อนเล่นดีอ่ะเราจะสามารถไปชาร์จธง A ให้ชมบ้านกับธง B ได้แล้วพอไปธงกลางเนี่ยอันนี้ก็ถ้ามีธงให้ชาร์จก็ชาร์จครับแต่ถ้าไม่มีก็คือไปตายได้เลยครับแล้วก็เอาคิดรอออกมา ปวดนะเอาคิดรอออกมาดึงธง ใครที่อยากรู้ step นะว่าผมเล่นยังไงนะก็ลองไปดูใน stream ได้นะครับ stream ของวันนี้นะ ก็ลงไปในตอน ต่อซีนตอนบ่าย 2นะก็ตอนนี้ก็ ทุ่มแล้วนะครับจะทุ่มแล้วนะก็ลองไปดูได้นะครับ stream นั้นนะจะเป็น trick การเล่นเลยนะครับ ที่ผมเล่นเลยนะ ถามว่าเอ๊ะพี่ตัวละครแค่นี้มัน MVP ได้ไหมมันแย่ง MVP เขาได้ไหมได้ครับขนาดซับ100เอ้ยไม่ใช่สิเอา overboost 56อะที่เจอกับผมอะตอนนั้นผมลืมดูซับเขานะลืมเลยอะ กะว่ากะจะดูเหมือนกันนะเพราะว่าผมตีเขาไม่เข้าเลยนะครับ ขนาดเจอขนาดนั้นนะผมยังสามารถ ไต่ได้ด้วยนะครับไต่ โอ้ขออภัยครับไต่ชนะได้ด้วยนะชนะได้อ่ะ แล้วอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าลีกใกล้จะ หมดแล้วด้วยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่นี่ก็เป็นทริคของผมเนาะก็มาแชร์แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไต่แรง ก็รอทริคนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับ ไอดีที่ซับน้อยนะอย่างน้อยมันก็ยังทำ Impact กับเกมได้นะครับ สำหรับใครที่มีฟี่ในกาใช้แทนแม่ใหญ่ได้ไหมถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ผมชอบแม่ใหญ่มากกว่าเนื่องจาก มันชาร์จเกตธงได้เร็วกว่านะครับ ลูฟี่เนี่ยใช้เวลาประมาณ30วินะแม่ใหญ่ใช้ประมาณ20กว่าวินะครับก็คือมันชาร์จเกตธงเร็วกว่านะแล้วมัน สามารถไปช่วยธงอื่นได้เร็วกว่าผมก็เลยใช้แม่ใหญ่แทนนะ ลูฟี่มีข้อเสียก็คือ ชาร์จเกตธงช้าแค่นั้นเลยนะครับที่เหลือมาโอเคหมดแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลไม่มากก็น้อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ